สวัสดีครับผม Peach Eternal และนี่คือรีวิว High Grade Gundam Barbatos Lupus นะครับผม อ่ะก็กลับมารีวิวกันพลาจากซีรีส์ Iron Blood กันอีกครั้งนะครับ รู้สึกว่าตัว Lupus ตัวนี้เนี่ยผมจะซื้อมาดองเอาไว้เกือบเกือบปีแล้วนะครับ รู้สึกได้มาตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะครับจำได้ว่าตอนนั้นเอ่อ High Grade Barbatos เนี่ยมัน restock กลับมาทั้ง สาม ร่างเลยนะครับ ก็คือร่างแรกร่าง Lupus แล้วก็ Lupus Rex นะครับ แล้วผมเนี่ยก็ยังไม่มีเลยสักร่างนะครับ ก็จัดการเหมามาเลยทั้ง สาม กล่องเพื่อความครบถ้วน ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ประกอบเจ้า Barbatos ตัวแรกแล้วก็ Lupus Rex ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ทีนี้เนี่ยพอผมเปิดกล่องไอตัว Lupus ออกมานะครับ ก็ค้นพบว่า ในกล่องมันมีอาวุธมาให้แค่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ Sword Mace หรือว่าดาบอันใหญ่ของมันเนี่ย ผมก็งงว่าอ้าวแล้วอาวุธอย่างอื่นของมันเนี่ยมันหายไปไหนหมดนะครับ จึงได้ไปหาข้อมูลแล้วก็พบว่า Bandai ขายอาวุธแยกในกล่อง part เสริมที่เรียกว่า เอ็ม เอส Option Part Set ห้า นะครับ ผมก็แบบโอ้โห การตลาด genius มากๆเลย Bandai แต่จะยังไงก็ตามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมก็หาซื้อ เอ็ม เอส Option Part Set ห้า มาไว้ในครอบครองได้สักทีนะครับ ก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ผมจะได้ทำรีวิวเจ้า Barbatos Lupus ตัวนี้สักทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้า Barbatos ตัวนี้มันจะเท่ขนาดไหน ไปชมกันเลยนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาขนมอร่อยๆไว้ทานเล่น ทางร้านมาการูนนะครับเขาก็มีขนมมาให้เลือกถึง สาม แบบเลยทั้งปังเนยกรอบ ปังเนยกระเทียม ปังพริกเผาหมูหยองนะครับ ราคาเพียงถุงละแค่ สามสิบห้า บาท สามถุง หนึ่งร้อย หากท่านใดสนใจนะครับ ผมก็ได้ทิ้งลิงก์ของทางร้านเอาไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ หรือสามารถสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ไปสั่งซื้อทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ อร่อยจริง ผมลองแล้วแนะนำเลย โอเค ผมก็ประกอบเจ้า Barbatos Lupus เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งกันพลาตัวนี้ก็ประกอบได้ง่ายเช่นเคยเลยนะครับ ใครที่เพิ่งดูผมรีวิว Amazing Barbatos Lupus ไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยประกอบเหมือนกันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตัวหุ่นนะอืม คือมันไม่ได้มีจุดที่ซับซ้อน จุดควรระวังที่มันแตกหักได้ง่ายนะครับ ผมว่า High Grade Series ตระกูล Barbatos เนี่ยมันเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่มากๆเลยนะ เพราะว่าทั้งเท่แล้วก็ detail สวยแถมราคาไม่แพงเลย รู้สึกว่าผมจะใช้เวลาประกอบประมาณ สี่ ชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ รวมเก็บแผลแล้วก็หยอด panel line ด้วย ส่วนเรื่องพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะต่างจาก Amazing Barbatos อยู่นะครับ ก็คือตัว Amazing เนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีแดงทั้งตัวนะครับ ก็ทำให้พลาสติกส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบแข็ง แต่ว่าพอเป็น Lupus ธรรมดาเนี่ย สีส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นสีขาวทั้งตัวนะทำให้พลาสติกมันจะค่อนข้างนุ่มนะครับทั้งแผงโครงในสีเทาแล้วก็ชิ้นส่วนสีขาวเนี่ยแล้วก็สีเหลืองนะครับจะนุ่มหมดเลยยกเว้นพวก multicolor นะครับสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นแบบแข็งนะ ส่วนสติกเกอร์นะครับตัวนี้ก็มีมาให้แปะผมถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นแผ่นใหญ่ๆด้วยนะอันนี้เนี่ยแปะที่บริเวณน่องของตัวหุ่นนะครับจะเป็นสีเทาแล้วก็ที่แพ็คหลังที่หัวเข่า ที่กระโปรงข้างแล้วก็ที่ส้นเท้านะครับโอ้โหแต่ผมก็เข้าใจแหละเพราะว่ากันพลาตัวนี้เนี่ยมันออกมาก็ ค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะรู้สึกน่าจะประมาณปี สองพันสิบหก นะครับการแยกสีเนี่ยมันก็เลยยังสู้กันพลายุคใหม่ไม่ได้นะ สำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับ Gundam Barbatos Lupus เป็น mobile suit จากภาค Iron Blood Orphan ในซีซั่นสองนะครับหลังจากตอนจบภาคที่แล้วนะครับที่มิกะได้เข้าต่อสู้กับเกรซไอเพื่อปกป้องคูเดเลียจนสามารถเอาชนะมันมาได้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่ Gundam Barbatos นะครับได้รับความเสียหายอย่างหนักรวมไปถึงตัวของมิกะก็สูญเสียระบบประสาทไปบางส่วนนะครับเพราะการปลด limiter นั่นเอง แต่ด้วยความช่วยเหลือจากทีมวิศวกรของเทวาสนะครับพวกเขาก็ได้ทำการซ่อมแซม Gundam Barbatos และอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นโดยใช้ข้อมูลการต่อสู้ของมิกะเป็นพื้นฐานนะครับจนออกมาเป็น Gundam Barbatos Lupus นั่นเองนะครับ โอเคมาดูในส่วนของ detail กันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Barbatos Lupus ตัวนี้นะอืม ถือว่าเท่สวยงามมากเลยนะครับเพราะว่าเกราะเนี่ยมีการสลับสีไปมานะครับสีน้ำเงินสีเหลืองสีขาวสีแดงตัดกันนะผมว่ามันค่อนข้างโดดเด่นนะสวยงามเลย เออแล้วก็เจ้าลูปัสเนี่ยผมว่ามีใครหลายคนนะครับยกให้เป็นร่างที่ดูสวยงามลงตัวที่สุดแล้วนะครับของ Gundam Barbatos นะ คือต่อให้มันจะถูกอัปเกรดเป็น Barbatos Lupus Rex นะครับในช่วงท้ายเรื่องเนี่ย แต่บางคนเขาก็มองว่ามันดู เวอร์วังดูหลุดธีมบาบาทอสไปหน่อยนะอืมเขาก็เลยจะชอบร่างลูปัสกันมากกว่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมดันชอบลูปัสเร็กมากกว่านะครับเพราะว่ามันดู แปลกๆดีคือแบบมันดูใกล้เคียงจะเป็นหมาป่าจริงๆแล้วอ่ะ นี่คุณดู detail ลวดลายตามชิ้นส่วนของเจ้าลูปัสนะครับ ค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะไม่ธรรมดาเลยอ่ะสำหรับกันพลาที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ ผมก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่รีวิว Amazing Barbatos แล้วนะครับก็แบบโห คือหุ่นมันตัวสีแดงทั้งตัวไง detail มาเลยแบบจะค่อนข้างจมๆแต่ว่าพอเป็นตัวเวอร์ชันปกติเนี่ยเป็นสีขาวนะครับเราก็ยิ่งมองเห็น detail ได้เยอะมากขึ้นนะ อ่ะบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเจ้าลูปัสของผมเนี่ยมันถึงเป็นตาสีแดงแบบนี้นะคือผมใช้สติกเกอร์ของงานโมจีนที่เหลือๆนะครับแปะเข้าไปนะเหตุผลเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเฉลยในช่วงกิมมิกนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะเดาออกแหละว่าผมแปะสีแดงทำไม อ่าแล้วก็จุดแปะสติกเกอร์ที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นอ่าที่หัวเข่าเป็นสีเขียวๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ ตรง ส้นเท้านะครับ นี่เป็นสีแดงก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกัน จุดต่อไปนะครับก็คือบริเวณ thruster ข้างๆขานะครับเนี่ยเป็นชิ้นสีเทาหมดเลยสติกเกอร์ ซึ่งผมแปะไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยจะเห็นว่าเบี้ยวๆนะ แต่ว่าก็ไม่อยากลอกแก้นะครับ เดี๋ยวจะเสีย ต่อไปก็จะเป็นบริเวณกระโปรงข้างนะครับ จะเป็น thruster ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ อยู่ที่แพ็คหลังนี่จะเป็นขอบสีเทาๆเป็นสติกเกอร์นะครับ ทั้งสองข้างเลย โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ ซึ่ง High Grade Series Iron Blood เนี่ยเราก็รู้ๆกันนะครับว่าข้อต่อของมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เนื่องจากว่าใช้ พี ซี แทบจะทั้งตัวเลย อ่า เดี๋ยวลองขยับเล่นกันนะครับ โอเค เริ่มจากส่วนหัวเลยนะครับ ก้ม ประมาณนี้ เงย ปึ๊บ อ่า เงยหัวนะครับ หมุน โดยรอบ อ่า หมุนโดยรอบได้นะครับ ซึ่ง พี ซี ที่หัวที่คอของตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมีความ ลื่นกว่าตัว Amazing Barbatos มากๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อืม ตัว Amazing เนี่ยเขาแก้ พี ซี ให้มันหนาขึ้น หรือว่ามีคุณภาพแข็งแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ของตัวนั้นเนี่ยมันจะแน่นเลย แต่ของตัวนี้เนี่ย มันลื่นมากๆเลยนะครับ ผมแบบ ออกออกแรงดึงแค่นิดเดียวนะ เนี่ย แค่นี้ พี ซี ที่ที่หัวของมันก็หลุดแล้วนะครับ อืม รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะในส่วนหัว โอเค ทีนี้เป็นไหล่แล้วก็แขนนะครับ เกราะไหล่สามารถเปิดขึ้นนี่ได้แบบนี้นะครับ ลองกางแขน ปึ๊บ อ่ะกางได้สุดประมาณนี้นะครับ พับลงปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ชิ้นสีแดงตรงนี้เนี่ยสามารถสไลด์ออกมาได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับ สามารถดันลง ดันขึ้น แบบนี้แล้วก็ดันกลับเข้าไปนะครับ โคนแขนหมุน ปึ๊บ อ่า ถือว่ามีความฝืดใช้ได้นะครับ หมุนได้โดยรอบเลย โอเค แล้วก็ Butterfly Joint ดันมาข้างหน้า ข้างหลัง อ่า ฝืดใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวแขนนะครับ หมุนปึ๊บ ได้โดยรอบนะครับ แต่ว่าจะค่อนข้างลื่นๆหน่อยนะ ทีนี้งอข้อศอก ปึ๊บ อ่า งอได้ชิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายข้อมือสามารถดันขึ้นลง ซ้ายขวา ได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็หมุน ปึ๊บ อ่า มีความฝืดนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนลำตัวบ้างนะครับ ซึ่งจากรีวิวตัว Amazing Barbatos นะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ย ดันชิ้นตรงกระดูกสันหลังของมันเข้าไปไม่สุดนะครับทำให้ตัวนั้นเนี่ย ผมขยับเล่นแล้วลำตัวช่วงบนมันจะค่อนข้างด็อกแดกนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมติดแบบสนิทแล้วนะครับทำให้มันไม่ด็อกแดกแล้วอืมค่อนข้างถือว่าแน่นใช้ได้อยู่เหมือนกันนะอืมโอเค ก้มมาข้างหน้า ดันไปข้างหลังนี่ เงยได้เยอะอยู่นะครับโอเค เอียงซ้ายเอียงขวา อ่าหมุน ปึ๊บ หมุนได้โดยรอบนะครับความฝืดก็ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ลื่นเกินไปหรือว่าฝืดมากนะสำหรับช่วงลำตัว โอเคทีนี้เป็นส่วนกระโปรงนะครับกระโปรงหน้าสามารถเปิดขึ้นได้แยกจากกันนะครับแต่ว่าต้องตัดแยกชิ้นตรงกลางก่อนนะ โอเคกระโปรงหน้าไปแล้วกระโปรงข้างนะครับ ดันไปข้างหน้าข้างหลังนี่แบบนี้เลยแล้วก็เปิดขึ้นได้นะครับแต่ว่าการกางขึ้นเนี่ยอย่ากางมากเกินไปนะครับเพราะว่ามันเป็น พี ซี นะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลุดได้นะระวังไว้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ กระโปรงหลังเป็นชิ้นล็อกตายนะครับไม่สามารถขยับเขยื้อนอะไรได้เลย โอเคทีนี้มาดูตรงขาบ้างนะครับที่โคนขามีจอยพิเศษนะครับทำให้เวลาเราดันมันเอียงปุ๊บโคนขาอีกข้างก็จะขยับตามไปด้วยนะครับซึ่งผมบ่นไปหลายรอบแล้วนะว่าผมเกลียดระบบแบบนี้มากเลย <laughs> อ่ะโอเคลองหมุนขานะครับปุ๊บ อ่ะติดแล้วติดนะครับอ่ะมาติดชิ้นต้นขาสีขาวๆตรงนี้ เตะไปข้างหน้า ปุ๊บ อ่ะเตะได้สูงประมาณนี้นะครับเตะกลับ ปุ๊บ โอเคติดแล้ว ลองกางขาสิอ่ะเอากระโปรงหลบไปก่อน ปึ๊บ นี่กางขาได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีความฝืด แน่นเลยอ่ะแต่ว่าการเตะเนี่ยเตะขึ้นเตะลงเนี่ยมันจะค่อนข้างลื่นๆหน่อยนะครับ โอเคทีนี้ลองงอเข่านะครับปึ๊บ งอเข่า ปึ๊บอ่างอได้สุดประมาณนี้นะครับถือว่าค่อนข้างชิดได้เยอะนะอืม ปึ๊บ เออแต่ว่าหัวเข่าเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่นะครับยังมีความลื่นๆอยู่บ้างนะ ทีนี้ตรงเท้านะครับกรอบหุ้มข้อเท้าสามารถ ดันมาข้างหน้าข้างหลังแบบนี้ ตัวข้อเท้านะครับหมุนปึ๊บ ปึ๊บ เอียง เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมันลื่นมากๆเลยนะครับข้อเท้าเนี่ยมันหลวมนะผมไม่ชอบเลยตั้งแต่ตัว Amazing แล้ว อ่าแล้วก็เท้านะครับสามารถเอียงได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับ นี่มันเอียงได้แบบนี้เลยนะโอ้ ปึ๊บ นี่โอเค อ่าแล้วก็หน้าเท้านะครับ ดันมาข้างหน้า พับลงนี่พับลงได้ชิดแบบนี้เลยเจ๋งอยู่ แต่ก็นั่นแหละ ปัญหาหลักๆนะครับอยู่ที่ตรงข้อเท้าเนี่ยเป็น พี ซี นะครับทำให้มีความลื่นมากนะเนี่ยผมหมุนแบบโคตรลื่นเลย อ่ะและจุดสุดท้ายนะครับก็คือที่ backpack ของมันนะครับจะสามารถขยับได้แค่จุดเดียวก็คือมันมีเป็น booster นะครับนี่อยู่อันนึงตรงกลางนะครับสามารถดันขึ้น พับกลับอ่ามีแค่นั้น สรุปนะครับสำหรับข้อต่อของเจ้า Barbatos Lupus ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็กลางๆนะครับคือมีทั้งจุดที่แน่นแล้วก็จุดที่ไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นบริเวณข้อเท้าของตัวนี้เนี่ยผมว่ามันหลวมๆเลยแหละอืม แล้วก็อีกจุดนะครับก็คือ พี ซี ที่คอของตัวนี้ผมว่า มันหลวมกว่าของตัว Amazing Barbatos เยอะมากเลยนะครับผมว่าตัว Amazing เนี่ยเขาต้องแก้ พี ซี แน่เลยแต่ของตัวนี้มันก็ ไม่ได้หลุดง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าคุณไม่ได้ไปจงใจดึงมันออกนะฉะนั้นคะแนนข้อต่อของตัวนี้ผมก็ ยังให้ที่เจ็ดคะแนนแล้วกันนะครับ โอเคมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับสำหรับอาวุธอย่างแรกเลยก็คือกรงเล็บนั่นเองนะครับหรือว่านิ้วทั้งสิบนิ้วของเจ้าบาบาทอสนะครับก็คือพอเป็นร่างลูปัสเนี่ย มือของมันนะครับจะสวมกรงเล็บเข้าไปนะครับเป็นสีขาวๆนะใช้ในการข่วนหรือว่าจ้วงท้องศัตรูได้นะครับในเวลาคับขันนะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกันพาระดับ High Grade นะครับนิ้วมือเนี่ยก็ไม่มีการแยกสีขาวมาให้นะถ้าใครอยากจะให้เหมือนในการ์ตูนเนี่ยก็ต้องใช้กระด้าม marker สีขาวนะครับมาแต้มเพิ่มเข้าไปก็จะดูสวยงามมากขึ้น อาวุธต่อไปนะครับก็คือ Sword Mace นะครับหรือว่าดาบเหล็กขนาดใหญ่นะครับใช้ในการฟาดฟันฟาดใส่หน้าศัตรูด้วยความรุนแรงนะครับใช้ทำลายเกราะนะก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งดาบเหล็กเนี่ยก็ไม่ได้มีกิมมิคอะไรมากนะครับก็แค่เอาด้ามจับเนี่ยไปติดไว้ที่มือของเจ้าบาบาทอสนะครับเป็นการถือแล้วก็สามารถเอาด้ามจับเนี่ยไปติดไว้ที่บริเวณแพ็คหลังของมันได้นะครับจะมีที่เก็บอยู่อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของแถมเหลือๆนะครับก็จะได้เป็น sub arm มาอีกสองแขนนะครับใช้ติดไปที่แพ็คหลังนะครับเอาไว้ยึดปืนนะอ่าแล้วก็ เป็นมืออะไหล่มาอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นแบบถือ Sword Mace เฉียงลงแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น จุกนะครับสำหรับเสียบไปที่ตรงตูดของเจ้าเอ่อลูปัสนะครับสำหรับติดกับ Action Base นั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่เราจะได้ภายในกล่องของเจ้าบาบาทอสลูปัสตัวนี้นะครับ ผมแบบประกอบเสร็จแบบคิดในใจเลยนะ ได้เหรอนี่คือกันพาที่มีอาวุธมาให้ในกล่องน้อยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมสะสมแล้วก็รีวิวมานะอืม ฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกไงว่าจำเป็นจะต้องหาเป็น part อาวุธเสริมนะครับนี่ เอ็ม เอส Option Part Set ห้า นะครับเอามาเล่นคู่กันด้วยนะเพื่อจะได้อาวุธที่มันควรจะมีเนี่ยอืมเอามาขายแยกเฉยเลย อ่ะและนี่ก็คืออุปกรณ์แล้วก็อาวุธที่เราจะได้จากกล่อง เอ็ม เอส Option Part Set ห้า นะครับที่มันเกี่ยวกับของเจ้าลูปัสนะผมเลือกมาแค่ของลูปัสเท่านั้นนะครับจริงๆเนี่ยมันยังมีปืนแล้วก็ดาบของ mobile suit รุ่นอื่นด้วยแต่ผมยังไม่ประกอบไง ซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน อาวุธเสริมอย่างแรกนะครับก็คือลูกแซกหรือว่าเครื่องดนตรีที่ใช้ในการสร้างจังหวะแบบแซมบ้านะครับ ประมาณนั้น คือนอกจากจะสร้างความสนุกสนานแล้วนะครับยังใช้ในการฟาดใส่หน้าศัตรูนะครับหรือว่าเคว้งไปโจมตีศัตรูจากระยะไกลก็ได้เช่นกันนะครับวิธีใช้เนี่ยก็เอาด้ามจับของมันนะครับไปเสียบไว้ที่มือของหุ่นหรือว่าจะติดเก็บไว้ที่บริเวณแพ็คหลังก็ได้เช่นกันนะครับ อาวุธต่อไปนะครับก็คือปืนกล สองร้อย มม นะครับนี่เป็นปืนสองกระบอกนะครับซึ่งสามารถใช้ยิงโจมตีศัตรูจากระยะไกลนะครับเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งเข้าไปเลยนะว่าจะเป็นยังไง อ่ะนี่นะครับติดตั้งปืนเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้เลยเวลาอยากจะใช้งานนะครับให้เราหมุนลำกล้องปึ๊บมาด้านหน้า ปึ๊บแล้วก็ข้างนี้ด้วย ปึ๊บ อ่านี่ก็จะเป็น จังหวะที่มันกำลังยิงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เท่มาก ส่วนของแถมเหลือๆนอกจากอาวุธนะครับเราก็จะได้เป็นมืออะไหล่มาคู่หนึ่งนะครับนี่เป็นมือแบบแบมือของเจ้าลูปัสนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดอยากจะ เอ่อให้มันมีสีเป็นสีขาวเนี่ยก็ต้องใช้ marker ทำสีนะครับแต่ที่ผมตลกเนี่ยก็คือเอ่อไอ้เกราะเกราะตรงหลังมือมันเนี่ย ภายในภายในกล่อง part เสริมนะครับเขาให้เป็นสติกเกอร์สีขาวมาแปะเนี่ยแปะเข้าไปที่เกราะตรงนี้นะผมรู้สึกว่าแบบโอ้โห ทุเรศมากเลย <laughs> กันดั้ม marker เหอะจบ ของแถมที่เหลือนอกจากมืออะไหล่นะครับเราก็จะได้เป็น sub arm นะครับมาอีกสองแบบนะอันนี้เนี่ยใช้ติดไว้ที่ บริเวณแพ็คหลังของเจ้าลูปัสนะครับเผื่อว่าใครอยากจะติดตั้งเก็บอาวุธที่มีขนาดใหญ่เนี่ยก็ใช้ sub arm อันนี้ช่วยนะครับ อ่ะและนี่ก็คืออาวุธที่เราจะได้ภายในกล่องของ Option Part Set ห้านะครับที่เกี่ยวกับของเจ้าลูปัสนะแต่ว่ายังไม่หมดครับคือพ่อค้าที่เขาขายกล่องนี้ให้ผมเนี่ยเขาได้แถมอาวุธพิเศษมาให้ด้วยนะครับก็คือ นี่ มันคือ Rocket Launcher สองกระบอกนั่นเองนะครับอ่าก็คือเป็นเครื่องยิงจรวดนะครับที่เจ้าลูปัสเนี่ยรู้สึกว่าจะติดตั้งไว้ตอนสู้กับ Mobile Armor Hashmal นะครับผม เอ่อแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจริงๆเนี่ยไอ้ปืนอันนี้มันได้จาก Option Part เซตไหนนะแต่ว่าพ่อค้าเขาให้มาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับการติดตั้งก็คล้ายๆกับปืนสองร้อยมมเลยนะครับก็คือติดไว้ที่ข้อศอกนะไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็เรายังไม่จบกับอาวุธนะครับยังเหลืออาวุธเสริมอย่างสุดท้ายนะครับมันคือ นี่ปืน Large Railgun นะครับหรือว่าปืนยิงแม่เหล็กไฟฟ้านะอ่าใช้ในการยิงโจมตีจากระยะไกลนะครับ ซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยถ้าคุณอยากจะได้นะครับต้องซื้อเป็น นี่ เป็นกล่อง part เสริมอันนี้นะครับ เรียกว่า Option Part Set กันพา สิบสอง นะครับ Large Railgun เอ่ออันนี้ไอ้ part เสริมอันนี้เนี่ย Bandai เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อกันร้านกันพลาทั่วไปเนี่ยน่าจะยังมีอยู่นะครับอืม นี่ก็จะได้ปืน railgun มานะ กิมมิคของ railgun เนี่ยก็สามารถสไลด์ลำกล้องมาข้างหน้าได้นะครับพับลงแล้วก็มีด้ามจับถึงสองด้านเลยนะครับนี่ ด้านหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้สามารถแกะออกมาได้เหมือนกันนะครับเจ๋งมากก็ใช้นี่ถือเอาไว้ที่มือของหุ่นนะครับเวลาจะยิง โอเคนี่ก็คืออาวุธเสริมทั้งหมดนะครับที่ผมได้ลงทุนซื้อมาเล่นกับเจ้าลูปัสตัวนี้นะโดยตัวหุ่นมันเองเนี่ยผมซื้อมาแค่สามร้อยบาทเองนะครับแต่ว่า part เสริมเนี่ยกล่องนี้สองร้อยกล่องนี้ห้าร้อยนะครับคือกล่องนี้เนี่ยจะแพงเป็นพิเศษนะเพราะว่ามันหาค่อนข้างยากนะครับไม่ถูก restock มานานหลายปีแล้วผมก็โอเคราคาห้าร้อยกว่าบาทก็ยังพอจะรับได้อยู่นะครับ โอเคมาดูในส่วนของกิมมิคกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคแรกเลยเนี่ยก็คือแพ็คหลังของเจ้าลูปัสนะครับสามารถติดตั้งเป็น sub arm ได้สองข้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูก่อนข้างหนึ่งนะครับนี่ เริ่มจากแพ็คหลังเนี่ยเราสามารถ งัดเกราะตรงนี้ออกมาได้นะครับอ่าแบบนี้วางไปก่อน แล้วก็เอาชิ้น sub arm เนี่ย เสียบเข้าไปนะครับตรงนี้ ปึ๊บนี่ได้แบบนี้นะครับก็จะสามารถขยับขึ้นลงซ้ายขวาได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเอาเกราะชิ้นนี้เนี่ยแหละเสียบเข้าไปนะครับจะเป็นบอลจอยอยู่อ่าเสียบ ปึ๊บ อ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพร้อมใช้งานแล้ว ซึ่ง sub arm แบบนี้เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการติด ปืน railgun นั่นเองนะครับหรือว่าปืนอะไรก็ได้ smoothbore gun นะครับเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่แล้วก็เสียบเข้าไป ปึ๊บ อ่าเรียบร้อย ก็จะเป็นการใช้ sub arm เนี่ยเหมือนช่วยประคองยิงนะครับให้หุ่นเนี่ยมันถือปืนได้มั่นคงมากขึ้น และกิมมิคอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Gundam Barbatos มันมีระบบที่เรียกว่าระบบยานแปดด้วยนะครับคือเป็นระบบที่ทำให้คนขับเนี่ยเชื่อมต่อประสาทเข้ากับหุ่นนะครับแล้วก็จะสามารถควบคุมหุ่นได้เหมือนกับร่างกายตนเองเลยคือพลิ้วไหวนะครับผม แต่ระบบยานแปดเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เรียกว่า limiter นะครับคอยปิดกั้นความปลอดภัยของนักบินเอาไว้ก็คือไม่ให้ระบบประสาทเนี่ยมันเสียหายแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้พลังของ Gundam Barbatos ให้ถึงขีดสุดนะครับก็สามารถเลือกปิด limiter ได้นะครับทีนี้เนี่ย ตัวหุ่นมันจะสามารถเคลื่อนไหวได้โคตรรวดเร็วแล้วก็ทรงพลังนะครับและที่สำคัญที่ตาของเจ้าบาบาทอสเนี่ยมันจะมีเหมือนกับสะเก็ดสายฟ้าพุ่งออกมานะครับเป็นสีแดงซึ่งมันดูเท่มากๆเลย อ่ะและผมก็ได้ทำการลงทุนซื้ออุปกรณ์เสริมมาอีกแล้วนะครับมันคือ Effect Limiter ของเจ้า Barbatos Lupus นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเป็นงานจีนนะหน้าตากล่องจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า Effect Limiter นะอ่าผมวางไว้นี่แล้วกัน ซึ่ง เอ่อเขาก็จะให้เป็นเขาแบบสำเร็จมาเลยนะครับ เพื่อติดตั้งแทนเขาของตัวงาน Bandai แทน เวลาจะติดตั้งนะครับผมเอ่อซึ่งความคุ้มของ limiter กล่องนี้เนี่ยคือเราจะได้ เขามาอีกหลายตัวเลยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นเขาของ Barbatos Lupus Rex นะครับ สามารถติด limiter ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เขาที่สามนะครับ อันนี้จะเป็นของตัว ฮาจิโรโบชินะครับผมอ่าก็สามารถติดตั้ง Effect Limiter อันนี้ได้เหมือนกันนะครับ เท่านั้นไม่พอนั่น <laughs> เรายังได้ เขาของตัว Master Grade เอส ดี Barbatos แล้วก็ ตัว Master Grade หนึ่งต่อร้อย Barbatos นะครับเนี่ยสามารถติด Limiter อันนี้ได้เหมือนกันเลยโคตรคุ้มนะครับ เอ่อเท่านั้นยังคุ้มไม่พอนะครับ เรายังได้ Effect นี่ Effect Limiter อีกอันนึงนะครับ สามารถติดกับตัว Gundam Vida นะครับ แล้วก็ Gundam Aerial แล้วก็ Strike Gundam ได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห แบบ Effect Limiter กล่องนี้เนี่ยแม่งโคตรคุ้มเลยนะ คุ้มกว่าตัวอันหนึ่งต่อร้อยที่ผมเคยรีวิวไปซะอีกนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาท อ่ะพอติดตั้ง Effect Limiter เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมผมถึงแปะสติกเกอร์ตามันเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่ารองรับ Limiter นั่นเอง โดยวัสดุของสายฟ้านะครับ มันจะมีความเป็นพลาสติกค่อนข้างแข็งนะ แล้วก็มีน้ำหนักเบามากด้วย ไม่หนักหัวหุ่นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ไหล่ของเจ้าลูปัสเนี่ยมันใหญ่นะครับ มันก็จะมาเกยกับ ตรง Effect Limiter พอดีนะครับ มันก็ช่วยค้ำไว้ให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะ อันนี้ดีมากเลย เอ่อก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มความเท่ความโหดให้ Barbatos Lupus ของคุณมากขึ้นนะครับ ก็จัดไปได้เลย แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือตอนมันอยู่ในโหมดปิด limiter เนี่ย มันจะมีอาวุธเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Valkyrie Buster Sword นั่นเองนะครับ เป็นการที่เจ้าลูปัสนะครับ ไปขอยืมดาบใหญ่ของตัวเฮมวิกนะครับ เอามาใช้ต่อสู้กับฮัชมาลซึ่งถ้าใครอยากจะได้ดาบเล่มนี้เนี่ย ก็ต้องไปซื้อ High Grade เฮมวิกนะครับ แต่ว่าราคาที่ผมเห็นเขาซื้อขายกันในปัจจุบันเนี่ย ผมว่ารอ Restock ดีกว่า โอเค ทีนี้พูดถึงความสูงกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าลูปัสตัวนี้เนี่ย ความสูงนะครับ จากเท้าถึงเขาของมันจะสูงที่เกือบเกือบสิบห้าเซนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะนับ Limiter Effect เนี่ย ความสูงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เซนนะครับ High Grade Gundam Barbatos High Grade Gundam Barbatos Lupus Rex High Grade Kimaris Vida High Grade Amazing Barbatos Lupus โอเค เรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยจะนับแค่เฉพาะของที่เราได้ภายในกล่องของเจ้า Barbatos Lupus เท่านั้นนะครับ Effect Limiter แล้วก็อาวุธเสริมทั้งหลายเนี่ยผมจะไม่รวมเอาไว้ในข้อดีข้อเสียนะ สำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับก็คือความเท่ของมันนั่นเองนะครับคือในร่างลูปัสเนี่ยก็เป็นการอัปเกรดจากร่างแรกนะครับให้ดูมีความเท่แล้วก็โดดเด่นมากขึ้น และผมก็เห็นด้วยเลยนะครับว่าร่างลูปัสเนี่ยถือว่าเป็นบาบาทอสร่างที่ดูสมดุลดูลงตัวมากที่สุดแล้ว ส่วนในเรื่องการประกอบนะครับเจ้าตัวนี้ก็ประกอบได้ง่ายมากๆเลยนะครับคือมันไม่ได้มีขั้นตอนที่ยุ่งยากหรือว่ามีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากจนเกินไปนะครับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยสามารถซื้อไปเล่นได้สบายๆเลย และข้อดีอย่างสุดท้ายนะครับก็คือมันราคาโคตรจะถูกเลยนะครับคือเจ้าลูปัสตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาแค่สามร้อยบาทถ้วนเลยนะครับคือแบบ ในยุคที่ High Grade ออกใหม่ราคาแปดร้อย up เนี่ยถ้าใครรู้สึกท้อนะครับให้ลองกลับมาเล่น High Grade Series Iron Blood นะครับราคาถูกกันทุกตัวเลยยกเว้นไอ้พวกตัวหายากนะ คือถูกไม่พอประกอบสนุกรายละเอียดสวยแล้วก็เท่มากด้วยนะครับ ทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือข้อต่อของมันไม่ค่อยจะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับคือตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันใช้ พี ซี เกือบจะทั้งตัวนะครับข้อต่อมันก็ ผมว่าอยู่ในระดับกลางๆอ่ะมันไม่ได้แน่นหรือว่าหลวมมากจนเกินไปนะครับจุดที่มันหลวมแบบเห็นได้ชัดเนี่ยก็จะเป็นบริเวณข้อเท้านะครับแล้วก็ส่วนหัวนะ ข้อเสียต่อไปนะครับก็คือตัวนี้มีสติกเกอร์ให้แปะค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ผมถือว่ายังพอรับได้นะเพราะว่าไม่ได้แปะยุ่งยากจนเกินไป และข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเราได้อาวุธมาโคตรน้อยเลยนะครับภายในกล่องเนี่ยได้มาแค่ซอสเมสเล่มเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีอาวุธอย่างอื่นให้แล้ว คือผมรู้สึกว่า มันเป็นการตลาดที่ดูน่าเกลียดของ Bandai มากเลยนะครับอาวุธอย่างปืนแล้วก็กระบองคู่เนี่ยมันควรจะแถมมาให้เลยภายในกล่องนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธที่เด่นแล้วก็จำเป็นสำหรับกันดั้มตัวนี้แต่คุณเอามาขายแยกซะงั้นนะผมไม่โอเคเลย สำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับ High Grade Gundam Barbatos Lupus ตัวนี้นะครับก็คือ เก้า คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ High Grade Gundam Barbatos Lupus ตัวนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นกันพลาที่ทำออกมาค่อนข้างดีตัวหนึ่งเลยนะครับคือราคามันถูกมากอยู่แค่สามร้อยบาทเองเนี่ย ผู้เล่นมือใหม่ก็ซื้อไปเล่นได้ผู้เล่นมือเก่าก็ซื้อไปเล่นสนุกนะครับยิ่งถ้าใครกำลังอยากจะหากันพลาสักตัวมาฝึกฝีมือนะครับเพื่อ custom เพื่อเดินลายแล้วก็ฝึกทำสีเนี่ยเจ้าตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะครับหรือถ้าเกิดคุณเป็นแฟน Gundam IronBlood Orphan เนี่ยไม่ควรพลาดเจ้า Barbatos Lupus ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องราคานะครับเจ้าตัวนี้ผมก็ซื้อมาที่สามร้อยบาทนะครับแต่บางร้านก็อาจจะขายกันสี่ร้อยนะก็แล้วแต่ร้านกันไป เอ่อถึงผมจะบ่นว่ามันได้อาวุธน้อยเนี่ยแต่พอลองเทียบกับคุณภาพโดยรวมของมันนะครับ High Grade ราคาแค่สามร้อยเท่ด้วยถูกด้วยรายละเอียดเยอะด้วยประกอบสนุกด้วยผมว่ายังไงก็คุ้มค่าอยู่ดีนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Gundam Barbatos Lupus ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมว่าก็จะทำเป็นรีวิว Lupus Rex แล้วก็ Kimaris Vida นะครับ คือต่อไอ้สองตัวนี้เนี่ยไว้นานแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ทำรีวิวสักทีนะครับ แล้วถ้าเกิดเดือนไหน Bandai เขา restock High Grade Series Ironblood ตัวไหนมาเนี่ย ผมว่าก็จะค่อยๆซื้อเก็บไปนะครับ แล้วก็เอามาทำรีวิวด้วย ถ้ายังไงก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันเอาไว้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ